เราทุกคนถูกสอนมาว่าต้องทำงานหนักๆ ต้องทำงานเหนื่อยๆ ต้องอดหลับอดนอนถึงจะได้เงินถึงจะได้รับความมั่งคั่ง ถึงจะร่ำรวย ถึงชีวิตถึงจะสุขสบาย โอลองใช้ชีวิตแบบนั้นเหมือนที่เราถูกสอนมาในอดีตว่าเราต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยๆ ต้องอดทนทนสู้ต้องกัดฟันต้องดิ้นรน สุดท้ายแล้วชีวิตในที่ผ่านมา ยอมอดหลับอดนอน พักผ่อนไม่เคยพอ ร่างกายเราพังสุขภาพเราแย่ ตอบโจทย์กลับมาคือไม่มีผลลัพธ์ของความสำเร็จ ไม่มีผลลัพธ์ของความมั่งคั่ง แต่สิ่งที่เราได้รับนั่นก็คือการที่เรากลับกลายเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ เพราะสุขภาพเราแย่สุขภาพเราทรุดสุขภาพเราโทรม แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ที่โอได้ตัดสินใจในการเปลี่ยนชีวิตนั่นก็คือการตัดสินใจเรียนรู้ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลือกที่จะพัฒนาตัวเอง และศึกษาว่าอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยน อะไรที่หลายคนจากคนที่ล้มเหลว จากคนที่สุขภาพแย่ จากคนที่มีปัญหาชีวิต ปัญหาการเงินที่หลายร้อยล้าน เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ เมื่อโอได้ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจศึกษากับครูโค้ชอาจารย์หลาย ๆ ท่าน จึงได้รู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ โดยที่เราไม่ต้องทำงานหนัก โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย โดยที่เราไม่ต้องว่าเอาร่างกายของเราทั้งชีวิตไปแลกกับความเหนื่อยความยากลำบาก แต่อาชีพนั้นมันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับโอนะ แต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะสำเร็จในในในแต่ละด้านของแต่ละคน แต่ในมุมของโอแล้วอะโอใช้ชีวิตสุดๆมาแล้ว โอใช้ชีวิตเหนื่อยตรากตรำยอมอดหลับอดนอนทำงานหนักทำทุกวิถีทางเพื่อให้เรามีมีรายได้ที่สามารถปลดภาระทั้งหมดที่เรามี และสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวให้อยู่สุขสบายได้ สุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรตอบโจทย์กับชีวิตโอสักอย่างเลย เมื่อเรารู้แบบนี้โอศึกษาเลยค่ะว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไงกับชีวิตของเรา เปลี่ยนจุดไหนที่เราจะได้ชีวิตใหม่ แล้วเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่เราสามารถทำงานได้ง่าย ๆ แล้วก็สบายๆ เหมือนที่คนสำเร็จเขาพูดกัน เมื่อโออยากรู้ตรงนี้ โอตั้งใจศึกษาว่าแท้ที่จริงเราจะต้องเปลี่ยนโลกภายในของเรา นั่นก็คือจิตสำนึกของเรา ที่เราถูกปลูกฝังมาว่าให้ทำงานหนักๆ ทำงานเหนื่อยๆ เงินหายาก ทุกอย่างเมื่อเราเปลี่ยนโปรแกรมในตัวของเรา มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่คิดที่จะเปลี่ยน ไม่มีการโปรแกรมคำพูดใหม่ๆให้กับตัวเรา ชีวิตของเราก็จะต้องทำงานหนัก เราก็เหนื่อยอยู่แบบนั้น ในวันนี้เมื่อเราบอกกับตัวเองว่าฉันสามารถที่จะทำงานได้ง่ายๆสบายๆ ฉันมีชีวิตที่สุขสบายได้ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยได้ ฉันสามารถสำเร็จในออนไลน์ได้ คำพูดทุกอย่างเมื่อเราโปรแกรมอะไรเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราก็แล้วแต่ มันจะถูกบันทึกบันทึกบันทึกไว้ แต่ไม่ใช่ว่าทำแค่วันเดียวอาทิตย์เดียวหรือเดือนหนึ่งแล้วเราหยุดทำ ถ้ามันเป็นแบบนั้นเราจะกลับไปมีชีวิตเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยเป็นมา เพราะตลอดระยะเวลา สามสิบสี่สิบ ปีที่เราใช้ชีวิตมาเราถูกปลูกฝัง ในเรื่องของพลังงานลบมาเยอะ วิธีการแก้คือเราจะต้องแทนที่พลังงานลบด้วยการใส่พลังงานบวก นั่นก็คือคำพูดบวกๆคำพูดที่มีพลัง ฟังคนสำเร็จอ่านหนังสือคนสำเร็จ เรียนรู้กับครูโค้ชที่เขาสำเร็จแล้วเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราจะต้องโปรแกรม ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของเราเลย ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของเราเลยว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนที่ทำงานได้ง่าย ๆ สบายๆ แล้วโอในช่วงที่โอทำงานหนักทำงานเหนื่อยเนาะทำธุรกิจอดหลับอดนอน แต่ในใจของโออ่ะอ่าเมื่อเราเรียนแล้วเราก็ต้องเอามาปฏิบัติ เราเรียนแล้วเราก็เอามาปฏิบัติมันจึงเกิดผลว่าเราต้องการมีชีวิตที่ทำงานง่าย ๆ สบายๆ มีชีวิตที่อิสระ มีชีวิตที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำงานได้ ได้เงินได้ ได้เลี้ยงลูก ได้ดูแลแม่ และซึ่งในสภาวะและณเหตุการณ์ตอนนี้ แม่โอก็มีปัญหาสุขภาพคือท่านป่วย เราไม่สามารถที่จะไปอยู่ไกลและก็ทำธุร